ทุกคนโคตรเจ๋งคันเนี้ย ไอโหมดดึงเกียร์เขาโคตรสุดยอดไอที่ดึงเกียร์คันนี้โคตรเทพเลยอ่ะ <laughs> โคตรเทพเลยพี่ ดูดิ โอ้โหคันนี้ roll bar เต็มเลยนี่นะทุกคนนี่ เฮ้ย roll bar เต็มเลยเนี่ยคันนี้ชุดใหญ่ดูดิพวกล้อพวกปั๊มพวกเบรกพวกเครื่องอะไรก็จะแรงพวกพรมอะไรก็จะเป็นพรม ที่แบบว่าตัวท็อปเลยนะผมทุกคนสุดยอดนะมีโอกาสได้มาเจอได้มาถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมทุกคนนี่ นี่ สีน้ำเงินครับผมทุกคนสีนี้ยังสวยนะทุกคนดูดิ ชนเละมาเลยผมทุกคนดูเครื่อง ทุกคน ไม่ต้องถามว่าแรงหรือไม่แรงนะผมทุกคน เฮ้ยคันนี้น่าจะไปโมมาแล้วผมทุกคนดูดิ <laughs> สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักกันทุกคนก็ด้วยครับวันนี้เรามีโอกาสได้มาหาพี่น้อยกับพี่เต้ครับโอ้โห ตื่นแต่เช้าทำงานกันแต่เช้าเลยครับผมทุกคนนี่
ง่วงนอนครับ
<laughs> มีโอกาสได้มา ดูพวกเขาทำรถกันนะครับโอ้โหทุกคน โหของดีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมทุกคนดู เราได้มาดูของกันนะครับวันนี้ทุกคนนี่จะเป็นกาบข้างของพวกบังฝุ่นของพวก Mazda ครับผมทุกคนพวก RX CX อะไรเงี้ยผมทุกคน ทุกคนบรรยากาศดีผมทุกคนเมื่อคืนฝนตกอย่างหนักเลยนะครับผมทุกคน ยังไงก็ช่วงเช้าๆขอให้ทุกคนตื่นเช้าๆมากินข้าวกันอย่างอร่อยด้วยนะผมทุกคนแล้วก็ตั้งใจทำงานกันด้วยนะครับ โอ้ย นี่ซูบูรุครับผมทุกคน ซูบูรุนะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นตัวไหนแต่สวยมากเลยตัวนี้ตัวแวนนะครับ อันนี้เป็น Evo อะไรนะ Evo 7 ใช่ป่ะ สองคันนี้จะเป็น Evo 7 ใช่ไหม นะ นี่ทุกคน Evo 7 อย่างสวยอะดีดี มีโอกาสได้มาเห็น
เดี๋ยวไปดูนางฟ้านู่น
Evo ฮะ นางฟ้า <laughs> ผมมีโอกาสได้มาเจอ Evo ด้วยครับผมทุกคน Evo แล้วก็ FD2 พวก Civic แล้วก็พวก Honda นะครับผมทุกคน แล้วพวก Subaru นะ ผม มีโอกาสได้มาเจอเนี่ยมีแต่รถเทพๆทั้งนั้นเลยผมบอกเลยว่า มีแต่รถแรงๆเทพๆแล้วก็เครื่องเทพๆคุณทุกคนก็รู้ๆอยู่แล้วว่าพวก Evo หรือว่าพวก Honda ญี่ปุ่นที่อยู่ Honda ญี่ปุ่นที่อยู่ญี่ปุ่นอ่ะมันจะเป็นชุดแต่งมาพร้อมจากศูนย์เลยนะผมทุกคนจากโรงงานนะครับ อย่างเช่นพวกล้อพวกปั๊มพวกเบรกพวกเครื่องอะไรก็จะแรงพวกพรมอะไรก็จะเป็นพรม ที่แบบว่าตัวท็อปเลยนะผมทุกคนสุดยอดนะมีโอกาสได้มาเจอได้มาถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมทุกคนนี่ ทุกคนนี้จะเป็น FD นะครับผม FD Civic นะครับผม Type R นะครับผมทุกคนนี่ ดูแค่เบาะครับผมทุกคน โอ้อันนี้เขาได้ทำการล็อกไว้แล้วนะเนี่ยเบาะ ทุกคนนี่ดู Type R ครับผมทุกคนตรงรุ่นตรงสเปคนะครับผมจากโรงงานโดยเฉพาะเลยนะครับดูปั๊มแดงด้วยนะครับผมทุกคน ผมไม่ได้ขอกุญแจพี่น้อยมาเปิดให้ทุกคนได้ดูกันนะ ผมแดงครับผมทุกคน6เกียร์ ผมก็ Type R คือว่าสุดยอดมากนะผมทุกคนนี่ เดี๋ยวให้ทุกคนดูเต็มๆหน่อย นี่ทุกคนดู ว้าวอาณาจักรเลยนะผมทุกคนนี่อันนี้ก็จะเป็น Evo นะครับ Evo 7 หรือว่า ผมว่าน่าจะเป็น Evo 7 นะผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะผมทุกคนแต่ผมแค่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้เห็นก็ดีใจแล้วนะครับ Evo นะครับผมทุกคนดูปั๊มก่อน เนี่ย Evo ก็รู้อยู่ว่าแรงอยู่แล้วทุกคนนี่ เบาะโอ้โหทุกคนดูของ แบบว่าของเขาแบบว่ามาเดิมๆก็สวยแล้วทุกคน นี่ สีน้ำเงินครับผมทุกคนสีนี้ยังสวยฮะทุกคนดูดิ โอ้โห ผมชอบสีนี้มากเลยทุกคน มันดูจ้าบมากเลยทีเดียวชักผม นี่ทุกคนดู สุดยอดมากเลย ทุกคนไหม สุดยอดมากทุกคน คือว่าสุดยอดมากครับผมทุกคนนี่โหมีแต่รถเทพๆแล้วก็แรงๆทั้งนั้นเลยนะครับผมทุกคนนี่ อันนี้ก็จะเป็น Evo 10 นะแต่คันนี้โดน น่าจะโดนชนเละมาเลยผมทุกคนดูเครื่อง ทุกคน ไม่ต้องถามว่าแรงหรือไม่แรงนะผมทุกคน เฮ้ยคันนี้น่าจะไปโมมาแล้วผมทุกคนดูดิ ท่ออินเตอร์อะไรทำมาหมดแล้วเนี่ยคันนี้โอ้ชุดใหญ่เลยนี่นะ คันนี้ชุดใหญ่แล้วผมทุกคน Evo 10 นะครับ ดูจมูกเขาดูดิ ทุกคน โอ้ทุกคนดูเกียร์ พระเจ้า เกียร์เขาโคตรเท่มันนี่น่าจะเป็นออโต้นะผมทุกคน เกียร์โคตรเทพอ่ะ เฮ้ยทุกคนโคตรเจ๋งคันเนี้ย ไอโหมดดึงเกียร์เขาโคตรสุดยอดไอที่ดึงเกียร์คันนี้โคตรเทพเลยอ่ะ <laughs> โคตรเท่เลยพี่ ดูดิ โอ้โหคันนี้ roll bar เต็มเลยนี่นะทุกคนนี่ เฮ้ย roll bar เต็มเลยเนี่ยคันนี้ชุดใหญ่ดูดิ ทุกคนดู roll bar Roll bar ทุกคนดูดิ คันนี้เต็มระบบเลยนะผมทุกคนดูเบาะ โอ้โหคันนี้ไม่ธรรมดาเว้ย คันนี้สุดยอดเลยครับผมทุกคน โหนี่ ได้มีโอกาสมาเจอของดีๆของเทพๆทั้งนั้นเลยนะผมทุกคนดู นี่ทุกคนดูพี่น้อยกับพี่เต้สุดยอดเลยครับ
ยอดบ้า เช้าอยู่แรง
โอ้โห ทุกคนดู ดูปั๊มก่อนนะครับปั๊มล้อโอ้โห ทุกคน อาณาจักรรถซิ่ง นี่จะเป็นตัวไหนวะนี่ตัว10หรือเปล่า เมื่อกี้น่าจะเป็นตัว10เหมือนเมื่อกี้มั้ง โอเคทุกคนน่าจะเป็นตัว10คันนี้ สปอยเลอร์หลัง ตรงรุ่นมาเลย ทีเดียวครับผมทุกคน สุดยอดมาก โอ้ยอันนี้ที่ผมเคย ถ่ายเป็นคลิปสั้นให้ทุกคนได้เห็นกันแล้วนะนี่ดูดิ DG5 แบบไหนผมเรียกไม่ชื่อไม่ถูกนี่ดูเครื่องก่อนฝาแดงนะครับผมทุกคน K20A นะครับ โอ้โหเบาะแดงด้วยครับผมมีที่ดึงด้วยครับผมทุกคนดูดิ สุดยอดมาก สุดๆทั้งนั้นเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง โอ้โห
สูงนะ
<laughs> สูงจัดเลยอะ มันอาจจะดูไม่เห็นนิดนึงทุกคนบางทีมันย้อนแสงนะ อันนี้ก็จะเป็นซูบูรุนะครับผมทุกคนที่ผมให้ทุกคนดูตอนแรกเลยนะ ว่าซูบูรุนี่จะเป็นเกียร์โต้นะ แต่ก่อนมันจะมีซูบูรุสีน้ำเงินอย่างสวยเลยนะผมทุกคน อย่างสวยเลยนะผมโทนคันนั้นน่ะ <laughs> นี่ทุกคนดูมาดูพี่น้อยกับพี่เต้จะกำการลื้อรถกันแล้วอันนี้จะเป็นมาสด้าตัวไหนไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ตัวไหนพี่
บิวครับ
โหทีบิวนะผมทุกคน สุดยอด มีแต่ของเทพๆทั้งนั้นเลยนะครับผมทุกคน คนดูซากุระกำลังบาน อันนี้มันคือต้นซากุระเลยเหรอพี่ นี่ดูดิดูต้นกำลังบานนะครับผมทุกคน หน้าบ้านเลยนะครับ นี่นะเราอยู่นี่ นี่บ้านป้าที่อยู่ข้างๆนะครับ นี่ดู โอ้ย สวย สง่าเลยทีเดียวเชียวนะครับท่านผู้ชม เมื่อคืนฝนตกหนัก ตกเมื่อวานฝนตกทั้งวันตั้งแต่เช้ายันเย็นแล้วผมทุกคนเมื่อวาน ตื่นเช้ามามันจะรู้สึกว่า มันร้อนๆเนี่ยนะ แต่มันไม่ร้อนไม่มาก มันมีแดด มันมีแดด เฮ้ย เดี๋ยวนี้มันจะเริ่มไม่ค่อยหนาวเหมือนแต่ก่อนแล้วผมทุกคน ความหนาวเริ่มลดลงแล้ว น่าจะกำลังเข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะครับ <laughs> คน โอเค ทุกคนก็ประมาณนี้ครับผมทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามพวกเรากันด้วยนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมกันด้วยครับผมทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้กันนะกันนะครับผมทุกคนผมอาจพูดผิดพูดจาไม่ถูกอะไรก็ต้องกราบขอโทษทุกคนกันด้วยนะครับลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย